การประกาศรางวัลหนังเทศกาลที่เมืองคานนะฮะโอ้โหไปยินดีกับรางวัลด้วยนะครับและรับรางวัลไม่พอมีคำกล่าวระหว่างรับรางวัลน่ะโอ้โหเขาบอกเป็นทีเด็ดเป็นทีเด็ดเป็นการบอกชาวโลกให้เห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะช่วยลุกขึ้นมาทำงานให้กับประชาชนหน่อยครับ
I'm really lucky to be standing here, and while many of our my countrymen uh, cannot travel, many of them suffer greatly from the pandemic with the mismanagement of resources, of healthcare and vaccine accessibility. I want to call out for the Thai and Colombian government and the governments of the countries in a similar situation to please wake up and work for your people now.
โอ
หน้า
้
งงทั้งคานเลยดิ
หน้าคนในฮอลล์
Why many of
งงเลยงงงงทั้งคานแบบที่พี่ต้อง
งงเหรอ นี่งานประกาศรางวัลภาพยนตร์
ใช่
ฮะ
คือธรรมดาก็จะขึ้นผมขอขอบคุณคุณสุประโชค
many of them suffer greatly from
อ่า
ดารานำของผมที่แสดงอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ขอบคุณเลยไม่ขอบคุณดารานำเลย
พูด ไม่มี
โอ
ไม่มีค้รับ
ปลุกรัฐบาลให้ตื่นน่ะ
อืม
ที่ได้ยินไปคือเป็นคำพูดของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลฮะขณะขึ้นไปรับรางวัล Jury Prize นะครับจากเทศกาลหนังเมืองคานนะฮะครั้งที่เจ็ดสิบสี่ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศฝรั่งเศสจากภาพยนตร์เรื่อง Memoria โดยเรียกร้องให้รัฐบาลไทยตื่นเถิดนะฮะแล้วก็ทำงานให้ประชาชนที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากโรคระบาดเพราะความผิดพลาดในการบริหารงานของรัฐทั้งการจัดสรรทรัพยากรและการเข้าถึงวัคซีนคำกล่าวของคุณเจ้ยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับสร้างแรงกระเพื่อมไปยังโซเชียลมีเดียสิฮะแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย อะดูเรื่องหนัง